โอเคครับ ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้ครับก็มีเกมใหม่นะครับ คือเกม Counter:Side นะครับ ที่เกมนี้ก็จะเข้าในเซิร์ฟไทยอีก ประมาณเดือนหน้านะครับ อันนี้ผมมาเล่นเซิร์ฟเกาหลีนะครับ ก็เซิร์ฟนี้ก็เปิดมานานแล้วครับ ก็อันดับหนึ่งของเซิร์ฟก็ประมาณเวลเก้าสิบห้านะครับ เกมนี้นะครับก็จะเป็นแนว อาร์ พี จี นะครับ เป็นส่วนใหญ่จะเป็นเกมแนววางแผนซะส่วนใหญ่นะ ก็แล้วแต่ตัวที่เราได้มาด้วยนะ อย่าง เอ็น อาร์ บางตัวถ้ามันไม่ดี ถ้าเราสุ่มได้มาบางทีก็ไม่มีประโยชน์นะ ก็การกาชาก็ทุกเกมก็แล้วแต่ดวงนะ อ่ะเดี๋ยวเรารับของกันก่อนดีกว่า ไม่รู้ อ๋อ ไม่น่ามีอะไรให้รับมั้ง อันนี้คืออะไร อ่าผมก็อ่านภาษาเกาหลีไม่ออกนะ อ่า อันนี้ได้มา หนึ่งร้อยห้าสิบเพชร อืม ระบบสุ่มมันน่าจะอยู่ตรง ตรงนี้หรือเปล่านะ อ๋อ นี่ไม่ใช่ นี่คือระบบแอดเพื่อน ส่วนตรงสุ่มก็อยู่ อันนี้คือจัดทีม เดี๋ยวผมต้องลองกดหาดูก่อนนะ อันนี้น่าจะใช่แหละ ฮะ สุ่มเอามันอ่านภาษาเกาหลีไม่ออก อ๋อ ใช่ด้วย โอเค อ่า สุ่มไปเลยแล้วกัน ผมว่ากราฟิกเกมนี้มันก็สวยดีนะ ใช้ได้เลยแหละ อ่ะ กดตรงนี้ ปึ๊บ อืม ได้ตัวอะไรเอ่ย เอ็น อาร์ ด้วย อ๋อ ได้ตัวหน้าปกเลย ผมไม่รู้นะว่ามันเก่งหรือเปล่า เพราะผมเพิ่งเล่นมาก็ประมาณสองวันเอง อืม ก็การกาชาก็ประมาณนี้นะ อ่ะ สุ่มอีกสักอันจะเป็นอะไรไปเอาให้หมดไปเลยแล้วกัน โอเค โอเค เกลือ <laughs> อ่า ต่อไปเราจะไปเข้าสู่โหมดเนื้อเรื่องนะครับ ก็คือไอ้ตรงแดงๆเนี่ยครับ กดไปเลย ตอนนี้ก็ยังอยู่ อี พี หนึ่งนะ เล่นไปแค่ตาอาเดียวเอง ตาสองตา เราเคลียร์ที่สี หมดแรกก่อน ป่าเริ่มกัน เราว่ามันก็คล้ายๆลาเรนเจอร์นะ แต่มัน <laughs> อย่าไปเปรียบเทียบดีกว่า ก็มันออกแนวประมาณนั้นแหละ คือแบบเลือกเอาตัวมาวางไว้บนสนามรบ แล้วก็ไปสู้ฝั่งตรงข้ามนะ อ่า เดี๋ยวผมเล่นให้ดูนะ ไป อะ ไม่ทำไมเริ่มไม่ได้เนี่ย หึ ผมยังงงๆโอเคมาแล้ว เนี่ยถ้าเราจะหยิบ ตัวอะไรลงไปในสนามเราก็กดตัวนั้นมานะครับเราก็ลากไปวางไว้บนอย่างนี้ครับ แล้วเราก็ปล่อยไป เนี่ย เกจของเราจะดูไอ้ตรงมุมซ้ายล่างนะครับก็ คือจะดูไอ้ตรงม่วงๆได้ถ้าสมมติอันนี้ใช้สามอันก็ตามนั้นเลย อันนี้ก็เป็น skill นะลากไปหาศัตรูเนี่ย และยานมันจะมาโจมตี ยานมันจะยิงระเบิดมาประมาณนี้นะ อ่าแล้วก็เรากดอย่าลืมกด ulti ตรงหัวของไอ้ตัวละครที่เราวางไว้ด้วยเนี่ย งอ <laughs> ด่านแรกๆก็อย่างเงี้ยแหละง่ายๆไม่มีอะไร ผมว่ามันก็สนุกดีนะ เล่นเพลินๆดี อืมเวลสามละ เซิร์ฟนี้ก็อาจจะไม่ได้จริงจังอะไรมากนะรอเซิร์ฟไทยมาจะเล่นแบบ จริงจังสักหน่อย ช่วงนี้ก็ไม่มีเกมอะไรเล่นเลยสิ อ่าผมลงทะเบียนเซิร์ฟไทยไปแล้วก็เราจะได้ของจากการที่ลงทะเบียนไปตอนมารับตอนที่เซิร์ฟเปิดได้ สำหรับคนที่อยากเล่นนะครับก็อย่าลืมไปลงทะเบียนนะ มันจะ จี เอ็ม เขาแจกของด้วย ไอ้เรื่องการอ่านภาษานี่ผมก็ไม่ไม่แน่ใจเท่าไหร่เนี่ยกดไปมั่วๆซั่วๆเลย อ่านี่ก็น่าจะเป็น quest ประจำวันนะที่เราต้องมานั่งเคลียร์ทุกวัน เนี่ยพอทำเสร็จครบทุกอย่างเนี่ยจะได้หีบไอ้องค์มุมขวามา อ๋อมันเป็นการฟาร์มเพชรอะนะประมาณนี้ ส่วนพลังงานก็เป็นสีม่วงๆนะในการดำเนินเนื้อเรื่อง เนี่ยตัวละครก็น่ารักทุกตัวเลย อ่ะเรามาเคลียร์รับของให้หมดก่อน ยังไม่ค่อยแน่ใจนะว่าไอ้ของพวกนี้มันไปใช้พวกซื้ออะไรได้บ้าง อ่าอันนี้น่าจะเป็นร้านค้านะ แต่เรากดเข้าไปดูดีกว่า หอมีให้เมย์ด้วย เออทำไมมันเป็นสกุลเงินบาทครับแปลว่าเราสามารถเติมเซิร์ฟเกาหลีได้หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ เพราะปกติพวกเกมพวกต่างประเทศส่วนใหญ่มันต้องใช้ สกุลเงินของต่างประเทศจ่ายเอา อืม มีร้านขายพวกเงินไหมใช้ อืม อ่า ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันก็ร้านค้าก็ประมาณนี้แหละ อืมมี quest ตรงไหนที่เรายังไม่ได้รับนี่นะทำไมมันมีขึ้น โปรไฟล์ อ่าเราสามารถไปดู top เซิร์ฟได้ตรงไหนนะ อืม อ่า ตรงนี้เปล่า อ๋อนี่ไม่ใช่อันนี้คือตัวละคร อ่าคลิปเกมนี้ก็ผมขอรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับก็เดี๋ยวผมก็อาจจะไป ศึกษาเพิ่มนิดหน่อยนะ ว่ามันเล่นยังไงบ้างเดี๋ยวผมมา รีวิวให้ทุกท่านได้รับชมกันอีกนะครับก็คลิปนี้ก็ สวัสดีครับ